ถ้าจะทำปลาทอดให้อร่อยๆนะครับเราลองไปดึงสูตรเด็ดๆจากร้านไก่ทอดดังๆมาดู เมนูวันนี้ก๊อปปี้เข้ามาเลยครับเราลองมาทำปลาทอดกรอบสูตรผู้พันครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเราไปเริ่มดูองค์ประกอบของปลาทอดกรอบสูตรผู้พันกันครับ เนื้อปลานิล1ตัวนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตัดเป็นฟิเล่เลยนะครับวันนี้ได้ปลานิลตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวตัวเกือบๆกิโลกว่านะครับ นอกจากเนื้อปลานะครับเราก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนหมักเนื้อปลาก่อนครับส่วนนี้เราจะเป็นองค์ประกอบสำหรับหมักเนื้อปลาครับก็มี ketchup นะครับหรือซอสมะเขือเทศประมาณสัก2ช้อนโต๊ะกว่าๆแล้วกันนะครับซอสปรุงรสอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำนะครับอีกประมาณสัก1ช้อนชาแล้วก็ผงขิงนะครับผงขิงประมาณสัก1ช้อนชาเช่นกันสำหรับส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะผสมกันก่อนแล้วเพื่อที่เอาปลามาหมักไว้นะครับก็จะได้รสชาติเนื้อปลาอร่อยๆเรามาดูส่วนประกอบต่อไปครับเป็นส่วนที่จะมาทำแป้งสำหรับเอาเนื้อปลามาชุบก่อนที่เอาไปทอดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีองค์ประกอบมากนิดหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้มาทำแป้งที่มีรสชาติด้วยนะครับก็มีแป้งข้าวโพดประมาณสัก1ถ้วยนะครับแล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับอีกสัก1ถ้วยนอกจากนั้นเราก็ยังมีส่วนที่จะเป็นรสชาตินะครับเอาไว้ปรุงรสชาติก็มีเกลือครับอีกประมาณสัก1ช้อนชานะครับเกือบๆนั้นแล้วก็มีผงขมิ้นนะครับอีก1ช้อนชา พริกปาปริก้า1ช้อนชาแล้วก็ผงกระเทียมนะครับอีก1ช้อนชาแต่ทั้งหมดนี้จะมาผสมรวมกันนะครับเพื่อที่จะเอามาคลุกกับเนื้อปลานะครับก่อนที่จะไปทอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ลืมก็คือเราก็ต้องมี ไข่ไก่ด้วยนะครับเอาไว้ไข่ไก่นี้ไว้สำหรับชุบเนื้อปลาก่อนที่จะไปทอดในรอบที่2หรือบางคนจะใช้เป็นน้ำก็ได้นะครับแล้วแต่ละกันเพราะฉะนั้น ตอนนี้เมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มเตรียมเนื้อปลากันเลยครับ เรามาเริ่มในส่วนที่จะหมักเนื้อปลากันก่อนเลยครับก็มีซอสมะเขือเทศนะครับ ใส่เข้าไปในนี้ ซอสปรุงรส ขิงบด แล้วก็พริกไทยดำนะครับ ก็จัดการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลย โอเคได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดการเอาเนื้อปลาลงไปได้เลยครับก็จัดการคลุกเคล้านะครับให้เนื้อปลาให้ซอสมันเข้ากับเนื้อปลา ทั่วๆแล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5นาที10นาทีก็แล้วแต่เพื่ออากาศซอสทั้งหลายแหล่เนี่ยซึมซับเข้าไปในตัวเนื้อปลานะครับ ก็ทิ้งไว้สักครู่แล้วกัน ระหว่างที่รอเราก็มาจัดเตรียมแป้งกันได้ครับแป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับ คลุกกันเข้าไปเลยหลังจากนั้นเกลือ ผงกระเทียม พริกปาปริก้า แล้วก็ผงขมิ้นครับ จากนั้นจัดการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ ตอนนี้เมื่อเราได้แป้งแล้วก็ปลาที่หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นั่นเองเอาไข่ไก่มาเรียบร้อยแล้วจัดการก็เตรียมซะหน่อย จากนั้นก็เอาเนื้อปลาครับชุบกับแป้งก่อนในรอบแรกเลย คลุกให้ทั่วนะครับ แล้วก็ชุบไข่ แล้วเสร็จเรียบร้อยกลับมาชุบแป้งอีกรอบหนึ่งจะได้แป้งหนา2ชั้นนะฮะจะอร่อยนะเนี่ยโอเคครับเก็บไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เราก็ทำชิ้นที่เหลือ โอเคได้ปลามาเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว มาตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันเลยครับ ในการทอดปลานะครับผมว่าเราใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเพราะว่าแป้งเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟแรงเกินไปเดี๋ยวมันอาจจะเกรียมแล้วก็ดำไม่สวยนะครับก็พยายามใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆทอดไปเรื่อยๆก็ดูแล้วกันว่ามันเริ่มเหลืองสวยงามก็เอาขึ้นได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูปลาทอดของเราสีสวยงามเลยทีเดียวเหลืองอร่ามน่าจะกรอบนอกนุ่มในนะครับก็เดี๋ยวเรามาจัดจานสวยๆกันแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้ ได้มาเรียบร้อยครับเมนูหน้าตาจัดออกมาเป็นอาหารฝรั่งไปเลยทีเดียวก็ในเมื่อเป็นสูตรผู้พันนะครับเป็นทางเมืองนอกเขาเราก็ต้องทำให้มันดูเป็นอาหารแบบอินเตอร์หน่อยๆเขามี Kentucky Fried Chicken เราก็มี Uncle Nam Fried Fish นะครับหรือว่าลุงน้ำปลาทอด ก็ได้อยู่นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยลองทำกันดูครับปลาทอดอร่อยๆปลาไทยนะครับแต่หน้าตาออกมาเป็นอาหารฝรั่งเลยทีเดียวถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับและถ้าชอบมากๆจริงๆให้หัวใจกันได้ก็จะขอบคุณมากเลยทีเดียวเป็นการสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะครับและก็กำลังใจให้คนทำและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาดีๆปลานิลปลาทับทิมนะครับเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้ครับสำหรับปอเจริญฟาร์ม ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ลองดูนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ